ร้อนไหม เดี๋ยววันที่สิบเก้าเจอกัน สีสันบันเทิงไป
หมูย่อให้ครับ
อ๋อเธอนี่แบบว่า ทำไงอ่ะ อยากกินอ่ะแต่ช่วงนี้กินเยอะเกิน ชิมชิม
ชิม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 หน่อยชิมโชว์ชิมโชว์
ชิมชิมชิม ขอบคุณนะคะ สำหรับ food support food truck ใหญ่ไปไหมชิมสำหรับ
เอาเลยลูกเอาเอาที่สบายใจ
อืม
ดูหน้า
อร่อย ขอบคุณนะครับ
โอเค มาย้ายใหม่
มือถือร้อนมาก
ไก่ทอดไหมคะ
ของชอบ
นี่มันไก่ทอดนี่นะ ขอบคุณค่ะ มีข้าวเหนียวด้วย
หลิงโชว์ให้กล้องเลยครับ
นี่ ไก่ทอดข้าวเหนียวน้ำจิ้ม จริงๆต้องกินของเขาก่อน อันนี้ต้องชิมด้วยไหมคะ
ชิมเลยคนไทยกินอะไรก็ได้
แต่อันนี้ ร้อนมากนะ เดี๋ยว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 บอก
จิ้มโชว์กล้องก็ได้ถ่ายได้ป่ะบ้าน
ออริโอติดฟันหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นแขนแก
อายเขา
แขนแกแขนแกตา เออ แล้วถ่ายเลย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  ถ่ายเลย จริงจังลูก นั่นแหละกินเข้าไปนั่นแหละเก่งมาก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 โอ้
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยไหมครับ
ฟังขึ้นครับ อืมเป็นไก่ทอดที่ปรุงมาแล้วก็ไม่เค็มมาก ข้างในยังจุยซี่อยู่ กินกับข้าวเหนียว
ขอพี่ยืนดูด้วยจ้าเนื้อมัน
เลิศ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 
ดูด้วยร้านเนื้อมันนะเห็นแต่ผักหั่นตลอดเวลา
อันนี้เป็นไอศครีม น่ารักอ่ะ นี่ เอาไว้ก่อน น่ารัก ตอนนี้หลิงอ้วนขึ้นจากเดิมปะ
ไม่อ้วน
หรอ อ่า อยากกินอาชิมชิมชิม อืม สดชื่น อร่อยอร่อยอร่อย เฮ้ยอร่อยอ่ะ รสอะไร สตรอเบอรี่โยเกิร์ตใช่ปะเหมือนสมูทตี้เปรี้ยวๆหน่อย อร่อยมาก กินกันนะ เราจะคลายร้อนได้ดี ขอบคุณครับผม อร่อย อร่อยมาก
น่าจะไม่หยุดแล้วล่ะ
อร่อย อุ้ย
พี่เฟรม
ขอแตงโมปั่นได้ไหมคะ
โทษนะครับ
กินได้เลยเหรอ
sorry
อันนี้น่ารักอ่ะ น่าจังเลยอ่ะ โซคิว น้ำแตงโม อากิน อืม สดชื่น
สมอง เสียวฟันเดี๋ยวมันคือสมอง
ว่าไปเราใช้สปักโคแล้วไม่เสียวฟันนะคะ
พี่เลียงขอก้อนได้นะครับ ครับ
ต่อสัญญาเวลาอีกสิบปี
นี่ โชว์ฟันด้วย จะได้รู้ว่าไม่เสียวฟัน ขอบคุณนะครับ
ลัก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  ไอ้นี่ลักลัก
อันนี้เดี๋ยวรอน้องออมมาด้วย
มือถือจะระเบิดแล้วอะ
กำลังมา อันนี้บ้านคู่นะ
อืมอืม เอาน้องออมแป๊บหนึ่ง
มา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  มา
ไก่ทอดอร่อยอ่ะ
เอาอีกชิ้นไหมคะ
เดี๋ยวไปเอา
อยู่อยู่ใกล้ไปพี่ถ่ายไม่ได้
ไก่ทอด อ่ะ
อยู่ใกล้ไปพี่ถ่ายไม่ได้
ให้กินไก่ทอดก่อน แล้วก็ไปกิน กินกับแตงโมปั่น แล้วก็ไปกินไอติม ถ้าไม่อิ่มก็ต่อด้วยวาฟเฟิล
เดี๋ยวอีกเยอะนะพี่หลิง
ยังมีอีกเยอะเหรอ
เยอะเลย
จริงเหรอ
พี่หลิงกินให้หมดแล้ว
จริงเหรอ อ่าใดๆก็คือขอไก่ทอดไว้ก่อน
ไก่ทอดกี่จาน
เอาจานเดียวพอ แคลเยอะนะไก่ทอดอ่ะ
สามารถเซ็นป้ายได้ไหมคะ ต้องถามก่อน
ต้องถามพี่แหม่มเลย
ต้องขออนุญาตก่อน อ๋อโอเคได้ค่ะ
ต้องขออนุญาตพี่แหม่มเลยค่ะ หนูไม่กล้าเดี๋ยวหนูโดนปรับตังค์นะ
ได้ค่ะ
ใช่ใช่พี่ก็ไม่กล้าเหมือนกันต้องถามหนูก่อนเหมือนกัน
คะ เดี๋ยวหนู
พี่ก็ต้องถามหนูก่อนเหมือนกัน
เดี๋ยวหนูโดนตัดนิ้วทำไง
<laughs>
อันนี้รอน้องออมแป๊บนึงนะคะ
บอดี้การ์ดดุไหมครับ
แล้วบอดี้การ์ดเหรอ จะบอกว่าใจดีมาก
โอ้โห
ใจดีกับคนที่เรารัก งั้นเราเราไปเราไปดูอันนั้นอ๋อน้องมาแล้วเหรอเราจะไปดูของคนอื่นด้วย
เพราะเดี๋ยวตรงนี้บ้านคู่
อะไรครับอ่าไปไปดู
สวยจังเลยอ่ะ
นี่ค่ะสวยเหมือนคุณหรือเปล่าคะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยค่ะไม่กลัวเลยค่ะทัวร์เลยค่ะ
ได้ได้ได้กินน้ำยังคะ
ยังเลยค่ะ
จริงเหรอเอาน้ำแตงโมปั่นไหม
แล้วแต่น้องหลิงจะกรุณาเลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้ Slurpee เอา Slurpee ดีกว่าเอ่อมีอะไรบ้างนะมีส้ม
มีส้มมีบลูฮาวายแล้วก็โคล่าอันนี้เป็น base lemon slushy ครับ มันจะมีลิ้นจี่ส้มสับปะรดองุ่นสตรอเบอรี่พันช์มะม่วง
ชอบกินชอบกินเปรี้ยวๆไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เปรี้ยวๆเหรอถ้าเปรี้ยวๆน่าจะชอบกินอันนี้นะ
เป็นรสอะไรนะครับ
เอา
องุ่นพันช์สตรอเบอรี่มะม่วงสับปะรด
เอาส้มก็ได้
ส้ม
เอาส้มได้ไหม
ได้ส้มผสมกับส้มนะ
เอาเอาแค่ส้มอย่างเดียว
ส้มได้
น้องหลิงผอมลงนะคะแบบสวยขึ้นเลยอ่ะ นี่ห่าวมานี่
หรือว่าเป็น
นี่เอา
two-tone นะ
เอาเอาส้มอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
เอามาแล้วอ่ะพี่ออมมาแล้ว
อันนู้นก่อนไหม
ร้อนไหม
พี่หลิงร้านนี้ก่อนไหมออกมาแล้ว พี่แหม่มเอาร้านนี้ก่อนไหมคะจะได้เรียน อยากไปกลับ
เฮ้ยหมอกสวยจังใส่หมวกเกินแบบมันร้อนเกินอ่ะสวัสดีค่ะ คนนะผม
อะไรไหมครับ
ไม่กินหรอ
อยู่นี่ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีน้องออมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะ
พี่ดิ่งอะไรอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
ร้อนไหม
หนึ่งสองสาม โอเคต้องอยู่นะครับ
ขอขอฟู้ดทักหน่อยได้ไหมคะ
ไปต่อคะ
ขอฟู้ดทักหน่อยได้ไหมคะ
ยังเหรอ
ขอขอขอกล้องฟู้ดทักหน่อยครับ
กล้องฟู้ดทักหรอ
ทำยังไงโอเคค่ะขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะหนึ่งสองสาม โอเคอีกทีนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเค
ไปข้างๆไหมก่อน
อ๋อข้างๆยังไม่
ข้างๆยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
เข้ามาใจละ
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับมาโอเค
โอ้ so many so many นี่ไงเรามีทางออกไม่ได้
นี่ไหมพี่เบน
So cute โคตรอร่อยโคตรอร่อยเลยจริงเรากินไก่ทอดอ่ะ
กินไหม โอเค
อันนี้คือน้ำส้มเหรอคะ
เก๊กไงก็ต้องอดทนร้อน
นั่งได้เลย
ปิด
ดีกว่า
ตรงนี้นะ
อันนี้นะครับมาหนึ่งสองสาม
ของหลิงไม่มีหรอ เฮ้ยตัวใหญ่
เอามาหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับ
โอเค อันนี้เสร็จแล้วมาคันแรก
พี่หลิงเหมือนพี่ไม่มีเหงื่อเลยอะ
ฝากเก็บอาบูให้น้องออมด้วยนะคะ
ให้หนูเก็บเหรอ
ได้เพราะน้องออมดูจะชอบ อันนี้คืออะไรคะ สวัสดีครับผมครับ อันนี้เป็นวาฟเฟิล ผสม ไอศครีม แซ่บไหมคะ เฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายเป็นลม อันนี้เป็นไอติมวานิลาค่ะ น้องออมเริ่มไม่พูดเหรอ เดี๋ยวพี่จะทำหน้าที่เป็นคนพูดเอง ซึ่งก็ไม่ค่อยได้พูด ไม่เป็นไรกินเถอะ
มาขอภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่งจ้าตอนนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ครับมาหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม
ตรงนี้เลยนะครับสองคนสองคน เรียบร้อยขอบคุณครับกล้องอื่นเลยครับ
จริงขอกล้องได้ไหมคะ
กล้องฝั่งนี้นะคะ ฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ถ้าเสร็จแล้วเราจะไปคันแรกนะคะ
เราจะย้อนกลับไปคันแรกกันนะคะ
ไป
กินไหมชอบไอติมโยเกิร์ตคันแรก เอาไปเลย พี่หลิงมีไก่ทอดไหมหรอ ไก่ทอด
เขาล่อไปเขาล่อหลิงไป
คันนั้นได้หรือเปล่า
มีโซดาป๊อป
มาที่จริงเหรอรู้รู้ไหมว่า
สู้ได้นะ
จริงเหรอ
เออหลีกทางให้ดาราสาวหน่อยค่ะ
ห้ามให้มันร้อน
ดาราดาราดิ
หลิงเขย่าไก่
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะยัง พี่หลิงกินไปต้องป๊อปไปด้วยนะ
โซดาป๊อป
เจ้าคือโซดาป๊อป
ไม่ได้กินแล้ววันนี้
กินก่อนด้วยค่ะ
ใช่ครับ สรุปเป็นพี่สาวน้องสาวใช่ไหมคะ
มาตามเขาอะ
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ ได้อยู่ แต่ว่า
แซ่บหลาย แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
ใครสอนน้องออมคะ
ไม่กล้าเล่นอ่ะ
เราไป
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไทยไหมคะชาไทยของน้องออมนั่นมีคนเอา
อร่อยไหมคะพี่หลิง อร่อยไหมคะ
อร่อยอันนี้ก็จะ ไม่ไม่ค่อยเผ็ด yummy yummy อันนั้นอันนั้น
อันนั้นคือ
อันนั้นคือ very good
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเรา
ขอไปคันแรก
ก่อนเดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์สื่อ
เพราะว่าสื่อรอพี่แล้ว
มาเดี๋ยวพี่ถือให้อันนี้กินอีกนะลูก
คือมือถือพังไปแล้วเรียบร้อย
ร้อนจนแบบ
คันแรกค่ะลูกคันแรก
คันนี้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  พี่หลิงครับ
แต่เราจะไปสามสื่อแล้วนะ พี่จะมาผมตรง
ตะคิวปิ้งคือใครตะคิว
ใครคะ
ตะคิวปิ้งคืออะไร มันแปลว่าอะไรอ่ะออม
ขนมอุ้ยขยะอันนี้รสนี่อันนี้รสขนมปังเนยนมกระเทียมเนยนม
เนยนมกระเทียม เนยนมกระเทียม
เนยนมใหม่ เนยนมกระเทียมมาลิงเจ ชิมไหมชิมไหมชิมไหม
โอ้ยคำเบิ้ลเลย กินแซ่บมากลูก
กินขนมปังไม่ได้กินแซ่บว้าว
อร่อย อร่อยแม่อยากกินมาก อร่อย หนูเริ่มหิว
ขอถ่ายภาพนิดนึงนะครับ
อันอื่นเสร็จหมดแล้ว
อันนี้นะ
กล้องนู้นนะคะกล้อง
นี้นะครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
วิดีโอนะ
โอเค
อ้าวไม่ได้มองเลย
อันนี้อันนี้นะ
คุณยังไม่ได้มอง
วิดีโอนะมาครับ เรียบร้อยครับกล้องอื่นได้เลย
เสร็จแล้วหนูขอขอรูป food truck หน่อยค่ะ ขอโทษนะคะ ขอ food truck รูปหนึ่งค่ะ ขอขอ food truck รูปหนึ่งค่ะพี่ ขอ food truck รูปหนึ่งนะคะ
ครับนี่ครับ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม ได้แล้วค่ะจ๋า
เอา
ได้แล้ว
ได้แล้วด้วย
อ่าโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลบออกก่อนลบออกก่อน
ได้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 กลัวเสียเวลาค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
แป๊บนึงนะ เอ้าค้าง เปลี่ยนเครื่องแป๊บนึงโอเค
ไม่มีโอกาสแล้ว
โอเคได้แล้วค่ะ เปลี่ยนเครื่องละหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ อีกทีอีกทีนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณมากๆเลยค่ะ
พี่ออมครับพี่ออมครับพี่ออมครับขอลงออนไลน์ของสีสันแป๊บนึงนะ ขอพี่ขอแป๊บนึง ขอลงออนไลน์หน่อยนะครับผม มาเป็นวิดีโอนะ ห้าสี่สามสอง
โอ้ย โอ้ยไม่ค่อยเลย
ขอบคุณครับ
รถอะไร
อะไรไหมคะ
ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำผัก น้ำผัก น้ำผักครับไปกินผักครับ
แม่โดนลุมแล้ว แม่โดนลุมแล้ว
ปลาไม่ทันแล้ว สำสื่อใช่ไหมคะ
พักห้านาที
ไปน้องออมไปซับหน้าก่อน
ร้อน ไปไหนแล้วอ่ะ รถอยู่นี่ อ๋อ
ไป